สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่สี่หกเนาะครับ พามาติดตามเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะครับผมเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมเพิ่งกลับมาเข้างานเนาะครับผม เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง นำกันเนาะครับว่าปู่สิเด่นให้ตัวใดเนาะครับงวดนี้หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าครับผม
ป้องกันทั้งนอกป้องกันทั้ง งานทุกอย่าง
ห่วยมันซื้อได้บ่ล่ะนี่
ได้บ่ได้ก็เลี้ยวไปซ้อนนั่นแหละ
ค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะ
คือได้เพราะอะไรก็บ่รู้
นี่วัด
หนึ่งแปดเจ็ด
แล้วติ
ปูสี่หก
สี่สามเจ็ด สิบสอง
มันแจกให้มันแจกนั่นเหรอติปัว
ตามสูตรเนาะครับเนาะ
ตามสูตรเนาะ นั่นแหละที่มันมีแต่ก็คันมีสองตัวเป็นรางได้เจ้าหั่น
แม่นบ่
หนึ่งแปด
อ่า
ถ้าได้เห็นเด้อ
แล้วก็สี่สามหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องเนาะ
เห็นในปัวมันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปฟังปูมันย้ำอีกทีเนาะค่ะ
ก็คิดว่าจะถึกล่างอยู่หั่น
คิดว่าจะขอล่าง
เขาล่าง
ฟังกันนะคะ
โอ้
มันสิมาคู่หนึงอะแม่นมันสิมาล่างนั่นน่ะแม่น
แม่นบ่ฮะ ที่ว่าจะมาคู่หนึ่ง ล่างติปัว
อ่า ให้สายฟ้าเขียนลงไปเลย
อืม
เขียนตามนั่นล่ะเขียนตัวใหญ่เลย
ปูฝันเด้
เอากับปู่ก็ฝันไปปู่ก็ตีเอาฝันเห็นปูเห็นปลา
ปูปูมักตัวใดครับนี่งวดนี้ มักแบบพิเศษเลย
มัก นี่ละมักซุ่มนี่ล่ะเนี่ย
กลุ่มนี่แหละติ
มักกลุ่มนี่ล่ะนี่ อืม มันปู่เกินคือฝันนี่ว่ามันจะเป็นเลขล่างหมดแล้ว
สิมาล่างหลายกว่าติปัว
อ่า เพราะว่าฝันมันเป็นฝันนั่น ฝันนั้นนั้นมันเกี่ยวมันที่เกี่ยวฝันเกี่ยวแต่สองตัวแหม
ค่ะ
สี่สามแม่นบ่ค่ะปู
มันบ่ได้เกี่ยวสามตัวแหม
ตรงเสียงมันหน่อยว่าจอยคือคนไหน
โอ้ย
มันบ่แม่นเด้
เราก็ซ้ำสายฟ้าเขียนนี่ล่ะ
มันก็ซ้ำตัวนี้ล่ะ
อ่าซ้ำนี่ก็คักแล้วมันบ่
สิเป็นตัวอ้วนตัวใหญ่คือเดือนสกาวมันบ่ไหวแล้ว
อ่ามันบ่ไหวเด้มันบ่
เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เห็น
ก็เห็นอยู่นั่นล่ะ
บ่ได้ฝันมันมาปัว
ฝันแต่ที่แรกพุ่นล่ะพระตาพูนเขียนไว้พุ่นล่ะ
ฝันแต่ที่แรก เอาเนี่ยแหล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็มานี่เพิ่นก็
อยู่ในกลุ่มนี่แหละ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
มานิมิตให้เห็นเป็นจังซั่นจังซี่
โค้งสุดท้ายปู่สี่หกเนาะครับผมมีหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามเจ็ดกับหนึ่งสองเนาะครับผม แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าฝันเกี่ยวนี่มันจะเป็นมันจะเป็นลางหมดนี่คือว่า
แม่นบ่ฮะ
เลขสามตัวแต่ว่าที่เป็นลางนะ
อืม
เลขสามตัวจะเป็นล่าง
อืม
ตัด ตัดคู่
เออก็ตัดเอาก็พิจารณาเบิ่งเอาว่าเป็นแนวทาง
อืมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะปูเพิ่นว่ามันมักเพิ่นมักล่างเนาะค่ะ
เพราะว่าเป็นแนวมันก็เป็น เป็นความฝันเนาะ
มันจะเป็นล่างมันอาจจะเป็นล่างมันความฝัน
อืม
บ่ได้มา
นี่ละ
ตามปู่ดลแล้วเนาะ
หาจับเอานำหมู่นี่แหละสายฟ้า
จับคู่ออกมาสิติ
แต่ว่าเพิ่นบอกมาตามอยู่เด้ครับบอกมาตามปูนี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นว่า ปูสี่หกว่าซั่น
เราก็จับเอาจังซี่ล่ะนี่
เพิ่นสิมีโศกนำบ่หัวนี่
อ่านั่นล่ะ
โอ้งามอยู่เด้ปูนั่น
มันก็ถือมันก็ถือน้ำปูมาล่ะ
ถือรอด
อืม
เดี๋ยวพ่อได้ พ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้ใส่ได้สอยพ่อได้ทำบุญทำทานไปซั่นตัว อืม
ปูสร้างกำแพงหรอบ่ค่ะคือว่าสิสร้างกำแพง
โอ้ยฝนมันเศร้าอยู่
มันเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ฝนบ่ทันละเซาบ่ทันเฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องให้ฝนเศร้าซะก่อน
ให้มันแดดๆให้มันนั่นก่อนเนาะให้มันได้เลิกก่อนมันบ่แม่นเลิกที่เพิ่นได้นั่น
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คือว่านั่น กำแพงอาจจะได้เฮ็ดรุ่นหัวละครั้ง
อืม
เฮ็ดรุ่น
ก็คือสิ
เพราะหัวละครั้งที่เฮ็ดออกพรรษานี่
อ๋อค่ะ
ก็เลยเฮ็ดหัวละครั้งก่อน
คือจะเฮ็ด ค่ะ
ค่ะ คือไปหม้องใดก็เฮ็ดหม้องนั้นล่ะบุญเนาะ
เลยเฮ็ด เออก็เฮ็ดไปนั่นล่ะทำบุญทำทานไปนำผู้ละห้าบาทสิบบาทไปนั่นตัว
เนาะ ท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ
ทาง ขุดน้ำบ่เออบำรุงวัดบำรุงว่า
บำรุงวัดบำรุง นั่นไป ค่ะ
ขุดน้ำบ่ก่อศาลาเพิ่นสิว่าบ่เนาะ
ค่ะตามจิตศรัทธา
ค่ะ
ตามตามศรัทธาเฮาผู้ละห้าบาทสิบบาท
เนาะค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็ให้มาตามหลายอยู่แล้ว
อืม
ปู่บ่ฝัน
นี่ล่ะ
นี่ละความฝัน
ที่ ความฝันนี่ล่ะที่วงกลมไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
มันฝันเห็นแต่เกี่ยวกับพวกปูพวกปลาพวกอันนี้นะ
ค่ะ
อันที่วงกลมไว้นี่คือฝันแม่นบ่ค่ะปู่สี่สามเจ็ดนี่เนาะ
ฝัน อ่า
ตัวเน้นตัวเน้น
เออตัวเน้น
เออปู่ฝัน
อืม คือปู่เพิ่นมาให้ตัดออกเลยไปเล่นล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ก็ตัดเอาเอาเออตัดเอาเอา
เออตัดออกเอา หนึ่งสองนี่ก็ทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะปู่
ก็จักนั้นจะเป็นจังไดล่ะหมอหั่น
แม่นบ่ต้องบนบวกล่าง
เขียนมาแต่วันที่สิบเก้า ยี่สิบบ่ได้หั่นนั่นแหละเรื่องนั้นแต่ปุ๊บ เรียกแล้วได้สองสามมื้อปู่ฝันก็มันฝันแปลกๆก็เลยว่า ก็เจ้าก็เลยแปลให้ฟังนะ
ค่ะ
ก็บ่จักเขาเจ้าดอกเขาเจ้ามาแปลนั่นแปลนี่ก็แต่มันคนนั้นผีแล้วบ่จักเนาะ
อืม
ค่ะ
เขาเจ้าแปลมาแต่ก็เลยเขียนมาคือเขาเจ้าว่าตัว
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ อั่น สามเจ็ดนี่ก็ปิดลับแล้วเดะ เลขปิดลับ ดังจนปิด
เขียนมาแต่ก่อนหมู่บ่ได้ล่ะแต่ว่าที่สิบก็บ่สิบเก้าก็ยี่สิบนั่นล่ะ
ของเดือนสกาวมันซื้อเจ็ดสามสี่
อ่า
อืม ของปู่ก็สี่ สามเจ็ด
มันคือกันมันบ่
เจ็ดสามก็ซื้อบ่ได้
เออเขาบ่ขายให้ติ
เขาบ่ขายให้
เออนั่นล่ะ
ซื้อจั่งใดซื้อบ่ขาย
เขาบ่ขายก็บ่ซื้อล่ะ
งานอยู่ค่ะ
อืม
ถือก็บ่ขายยามถือก็ได้ได้ครึ่ง
เออ
ค่ะ
ได้สิบ
ว่าปู่ฝันได้ปู่ก็เขียนมาซั่นเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็เขียนแต่ก่อนหมู่บ่ได้ล่ะ เรียกแล้วบ่เกิน สามสี่ มื้อปู่ก็เขียนเลย สี่ห้า มื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ฝันแล้วปู่ก็เขียนไว้ อาเที่ยก็ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกปัญหาก็ตีเอา
ค่ะ
เนาะค่ะ
อืม คือทางเทิงนี่มันก็ว่าปลาตัวนึงนี่มันบ่
อืม
ค่ะ
ปลาคอตัวนึงมันบ่
ค่ะ
ปลาคอมันก็มีเกล็ดมันบ่ปลามันก็เป็นแปดนี่ตัวนึงกับตัวนึงปู่ก็เขียนใส่กันไว้ติล่ะ
อ่า
อืม
อ่า
ก็เลยรวมใส่กันแล้วติ ตีง่ายง่ายแล้วติปู่ติ
อ่า อืมตีง่าย
มาเป็นปริศนาเนาะค่ะ
อันนี้มันก็สิยากอย่างนั้นเพิ่นก็อันเพิ่นบอกสองปัญหานี่
ค่ะ
นี่นี่อันนี้เพิ่นว่าปลาตัวนึงนี่ก็เลยตีมาจังซี่
เออ
ปลาคอตัวนึงตัวเฮาคาตุ้ยนี่เนาะปลาคอนี่เป็นใหญ่ปานนั้น
อืม เนาะ
อือฮึ
อ่า
แม่นอยู่
อืม
ตีความฝันเนาะค่ะตีความฝันเป็นเลข
อืม อันนี้ก็พระชี้ข้วยสามตัวนี่ปัญหาหนึ่ง
อ่าพระที่ค่อยสามตัว
พระก็เป็นเจ็ดมันบ่ข้วยก็สามก็เป็นสามข้วยก็มีสี่ขาเนาะ
อ่า
ค่ะ
ข้วยก็น้ำสี่ก็ตีไปทันตัวอันที่สอง
อืม
สี่สามเจ็ด
นี่ อันที่สองนี่ขึ้นมากก็เสร็จหรอก
ค่ะ กันไว้
ว่าเขียนใส่ได้ซื้อนี่ล่ะ
เขียนใส่ซื่อคิดมักมันหาเอฟ
เออคิดมาก
ซี เพิ่นนั่นเนาะ
อาจารย์ เอฟ ซี มันมากก็เลยเขียนใส่ไว้เพิ่น
แต่ว่ามันก็ บ่ดังว่าสิบสองติ
บ่
งามอยู่ได้ปูงามอยู่
ค่ะ
บ่
เป็นไปได้เบิดเนาะค่ะ
บ่ก็เขียนนั่นใส่ เอฟซีเบิ่งใส่ดอกนี่แหละปัญหาก็มีเท่านี้ล่ะ
ห่วย
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ว่านี่ปลาคอใหญ่ตัวหนึงมันบ่นี่
ค่ะ
ตัวทอกระตุ้ยนี่ว่านี่นี่เป็นใหญ่ปานนั้นปลาหนึ่งกับหนึ่งแหละมันบ่นี่ปลากับแปดปลาคอมีเจ็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเจ็ดเด้อันนี้ก็ควายสามตัวนี่
ค่ะ
พระชี้ควายสามตัวนี่พระก็เป็นเจ็ดนี่สามก็เป็นสามนี่ควายก็น้ำสี่มันบ่ก็แปลง่ายๆนี่ตัว
ค่ะ เนาะ
ค่ะ
เขาละละสันติ
อ่า
เขาก็แปล
เอาแนวแนวมัน
ได้จับปลากับเขาแล้วเต้
เออแนวมันนี่มันนั่นมันบ่ได้ก็จะบ่ให้ไปตียากแต่ก็จะตีเอาง่ายๆเลย
เตียวง่ายๆต่ำนับขามันหลดที่ถ้าไปทางบ้านก็ว่านับขามันหลด
อ่า เออนับขาเนาะเออ อืมควายมีสี่ขาก็น้ำสี่มันบ่สัตว์เนาะสัตว์
ค่ะ ค่ะ
อ่าสัตว์สีเท่าเป็นซี่เนาะค่ะ
สี่เท่าเนาะคันนี้ สัตว์สี่เท่า อืมสามตัวเพิ่นก็บอกว่าสามแล้วเด้บ่นี่
ค่ะ
เพิ่นเจาะจงมาเห็นแล้วเนาะปูเนาะ
เออพระมันก็ต้องเป็นเจ็ดเป็นแปดนั่นตัว
ค่ะ
เงินที่จับใส่กันลงไปซื่อแล้วเตี้ยนี่
เอาครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผม
ก็เป็นแนวทาง
ค่ะ
เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายปูสี่หกเนาะครับผม
เรียกว่าความความฝันเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฝันมันบ่เจนเก่า
แม
แม่
นทุกคนมีสิทธิ์ฝันเบิด
นค่ะ
คือว่ามาถามปู่ปู่ก็ว่าปู่ฝัน
ล่ะ นะคะ
ปู่ฝันจังได๋ปู่ก็ว่าซั่นเนาะสิว่าได้ซั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาถามเนาะให้แนวทาง
เป็นแนวทางเนาะค่ะความฝันเนาะเออความฝันเราสู่กันฟังเนาะค่ะ
ว่าความฝัน
พี่น้องเนาะ
เว้าสู่กันฟังมันความฝันเนาะ
แม่นค่ะ
สิมาห้ามฝันบ่ได้เด้
คือปู่เพิ่นฝันดีเพิ่นก็เพิ่นก็มาตีสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออ
เออ เดี๋ยวตีสู่ฟังคันคันฝันถือมันก็ได้คันฝันบ่ถือก็เออ
ค่ะ มันกับ
แล้วไปตัวนี่จังได๋เราก็เป็นแนวทางเนาะเข้าใจบ่
แม่นค่ะเออเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะความฝันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ
เออ
พี่น้อง
นี่ล่ะ
คลิปนี้วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนานำโชคนำเนเด้อค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ
สุขๆมันๆต่อ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
พอได้
เอาล่าไปพร้อมเดือนสกาวรถ
อ่าพอได้ พอเออพอได้มาทำบุญทำทานไปซั่นตัว
เอาครับผมแคปหน้าจอไว้คือกันครับผมเป็นแนวทางหนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับเงินไหลกองทองไหลมา เต็มกระเป๋าอาญะตามสไตล์สายฟ้าผ้ารวยคือเก่าเนาะครับผม ขอบคุณครับ